สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่ Siam paragon ครับกับงานที่มีชื่อว่า Watch and Jewelry Expo 2023 ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับแบรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆในวงการนาฬิกา นั่นก็คือ Grand Seiko ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ สำหรับ Grand Seiko นะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่อยู่ในระดับ Luxury Watch มีต้นกำเนิดตั้งแต่ปี 1960 ในตระกูลของผู้ผลิตนาฬิกาที่มีความเก่าแก่ของญี่ปุ่น ที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1881 จน Grand Seiko นะครับเพื่อนๆได้รับฉายาว่าราชาแห่งนาฬิกาในโลกตะวันออก ซึ่งผมค่อนข้างเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้มากๆนะครับ จุดเด่นสำคัญที่สุดของแบรนด์ก็คือเป็นนาฬิกาที่ผลิตด้วยคุณภาพที่สูง เขาเริ่มตั้งแต่ปรัชญา แนวคิดนะครับการเลือกใช้วัสดุที่มีความเป็นชั้นเลิศ แล้วก็ช่างฝีมือในระดับที่สูงมากๆ และที่สำคัญครับ กลไกนาฬิกาที่มีความเที่ยงตรงสูงและเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Grand Seiko เท่านั้น รวมไปถึงความงดงามแล้วก็สุนทรียศาสตร์ในแบบฉบับของญี่ปุ่น ที่โดดเด่นในเรื่องของการผลิตหน้าปัดนาฬิกาที่งดงาม มีรายละเอียด มีการขัดปัดนาฬิกาแบบเฉพาะตัวที่เรียกว่าสระสึซึ่งจะมีความเรียบมีความแวววาวดั่งกระจกทำให้ผู้คนในแวดวงนาฬิกานะครับต่างชื่นชอบกันมากๆ และในปีนี้ยังมีการเปิดตัวนาฬิกาในระดับที่เรียกว่า Ultra Luxury ซึ่งมีมูลค่ากว่า 9 ล้านบาท แน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมีนาฬิกาที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันถึง 6 เรือนเลยทีเดียวครับ สำหรับนาฬิกาเรือนแรกใน Sport Collection ของปี 2023 ที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือ Tokyo Lion รหัส SBGA 481 ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 421,700 บาท เรือนนี้นะครับมีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ 44.5 มิลลิเมตร ผลิตจาก High Intensity Titanium ซึ่งแน่นอนครับว่าก็จะมีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความเบามากๆ กลไกเป็น Spring Drive ที่มีความแม่นยำสูง บวกลบ 1 วินาทีต่อวัน เข็มวินาทีของเขานะครับเดินได้แบบเรียบมากๆ ไร้การกระตุกแบบ Glide Motion สำรองพลังงานได้ 72 ชั่วโมง พร้อม Scale Power Reserve ที่อยู่บริเวณหน้าปัด แรงบันดาลใจของเรือนนี้แน่นอนว่าได้มาจากสิงโต ซึ่งถือว่าเป็นราชาแห่งป่า และเป็นสัญลักษณ์ของ Grand Seiko จึงออกแบบตัวเรือนให้มีลักษณะที่คล้ายกับอุ้งเท้าและกรงเล็บของสิงโต หน้าปัดเนี่ยนะครับมีผิวสัมผัสที่ออกแบบเพื่อสื่อถึงแผงคอสิงโตด้วยเช่นเดียวกัน เรือนนี้บอกได้เลยว่าใส่แล้วดูเท่ ดูทรงพลัง มีอำนาจ อ่านเวลาง่าย บอกทั้งวันที่และพลังงานสำรอง ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงาน Siam Paragon Watch and Jewelry Expo ในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับนาฬิกาเรือนที่ 2 ครับ มีชื่อรุ่นว่า Tentagraph รหัส SLGC 001 Evolution 9 Collection ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 557,500 บาท เรือนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เพราะว่าถือเป็นไฮไลท์ของ Grand Seiko ในงาน Watch and Wonder 2023 ที่กรุงเจนีวา เรือนนี้นะครับมาด้วยขนาด 43.2 มิลลิเมตร ตัวเรือนผลิตจาก High Intensity Titanium หน้าปัดเป็นสี Blue Iwate ขอบ bezel เป็นแบบ Black Ceramic กลไกของเขาพิเศษมาก ๆ เพราะว่าเป็น High Beat Chronograph ซึ่งมีความแม่นยำบวก5ลบ3วินาทีต่อวัน และสำรองพลังงานถึง 72 ชั่วโมง ความพิเศษของเรือนนี้นะครับก็คือการเป็น High Beat Chronograph ซึ่งถือว่าเป็นกลไกที่ผลิตยากมาก ๆ เป็นเรือนแรกของแบรนด์ ที่แฟนๆ Grand Seiko เนี่ยต้องเก็บไว้ในคอลเลกชันอย่างแน่นอน สำหรับที่มาของชื่อนะครับคำว่า Tentagraph เนี่ยก็มาจากคำว่า 10 beats per second 3 days power reserve และ automatic chronograph ส่วนคำว่า Evolution 9 นะครับก็มาจากองค์ประกอบทั้ง 9 ที่ใช้เป็นรากฐานในการออกแบบ Grand Seiko มาตั้งแต่ปี 1967 สำหรับเรือนนี้นะครับบอกได้เลยว่าให้ความรู้สึกที่ดูสปอร์ต ดูทันสมัย และกลไกของเขานั้นมีความพิเศษมากๆ นาฬิกาที่เป็น High Beat เนี่ยก็คือมีความถี่สูง ผลิตยาก และบวกกับการจับเวลาได้ในแบบ chronograph เมื่อทั้งสองอย่างมารวมกันครับ ความ Perfect ก็อยู่ในเรือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าปัดของเขาก็จะมีความสวยงาม มีบอกวันที่ ใส่แล้วเนี่ยเรียกว่าได้ดูทั้งเวลาและเก็บประวัติศาสตร์ของ Grand Seiko ไว้ในเรือนนี้เลยครับ นาฬิกาเรือนที่ 3 ครับ Green Iwao รหัส SBG E295 Sport Collection ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 251,400 บาท ตัวเรือนเป็น Stainless Steel ขนาด 44 มิลลิเมตร ขอบ bezel ของเขาจะมีความเป็นพิเศษมาก ๆ นะครับ เพราะว่าผลิตจาก Sapphire Ring Surface ป้องกันรอยขีดข่วน และเวลาเรืองแสงเนี่ยสวยมาก ๆ กลไกเป็น Spring Drive GMT ความแม่นยำบวกลบ 1 วินาทีต่อวัน และสำรองพลังงานถึง 72 ชั่วโมง เรือนนี้ครับได้แรงบันดาลใจมาจากช่วงเวลาฤดูร้อนอันแสนสั้น ของเทือกเขาโฮทากะ ในจังหวัดนางาโนะ สีเขียวเนี่ยเปรียบเสมือนดั่งตัวแทนของความเขียวชอุ่มของแมกไม้ เปรียบดังเป็นของขวัญอันล้ำค่าจากธรรมชาติ เพราะว่าเวลาที่เขาพ้นช่วงเวลานี้ไปนะครับ จะถูกปกคลุมด้วยหิมะตลอดทั้งปี เรือนนี้มีจุดเด่นพิเศษก็คือบอกเวลาได้ถึง 3 Time Zone พร้อมๆกัน เม็ดมะยมของเขาก็ถูกเลื่อนไปวางในตำแหน่ง 4 นาฬิกาทำให้เราสบายต่อการสวมใส่ และขอบหน้าปัดเป็น sapphire crystal เมื่อเรืองแสงออกมาแล้วเนี่ยสวยงามมากๆ ใครที่ชื่นชอบธรรมชาติ ชื่นชอบนาฬิกาที่มีหน้าปัดแบบเป็นสีเขียว ผมแนะนำเป็นเรือนนี้เลยครับ เรือนที่ 4 Blue Ushio รหัส SLGA 023 Evolution 9 Collection ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 467,000 บาท ตัวเรือนนะครับขนาดอยู่ที่ 43.8 มิลลิเมตร ผลิตจาก High Intensity Titanium ส่วนขอบ bezel ของเขานั้นก็จะเป็นเซรามิก สิ่งที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับ บอกได้เลยว่าคือกลไกที่มาเหนือระดับมากกับ Spring Drive 5 Days สามารถสำรองพลังงานได้ยาวนานถึง 120 ชั่วโมงครับ และความแม่นยำของเขานะครับเพื่อนๆ อยู่ในระดับบวกลบ 0.5 วินาทีต่อวัน โอ้โห ทำได้ยังไง เข็มแล้วก็หลักบอกเวลาของเขานั้นเคลือบสารเรืองแสงลูมิไบต์ แน่นอนว่านาฬิกาเรือนนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติของกระแสน้ำอูชิโอซึ่งในคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะครับ หมายถึงน้ำขึ้นน้ำลง และที่สำคัญครับ การออกแบบหน้าปัด ผิวสัมผัสแล้วก็โทนสีเนี่ยทำออกมาได้สวยงามมากๆ ของจริงนั้นสวยจริงๆ ดั่งมหาสมุทรเลยครับ เรือนนี้ก็จะมีข้อความว่า Divers 200 เมตร บนหน้าปัด แน่นอนว่าแสดงถึงความเป็นนาฬิกาดำน้ำ แต่เป็นนาฬิกาดำน้ำดีไซน์ใหม่สำหรับยุคใหม่ มีบอกวันที่นะครับ มีบอกพลังงานสำรอง ส่วนสายของเขาก็สามารถปรับระดับได้ง่ายมากๆ เวลาที่เราใส่เวทสูท สำหรับใครที่ชื่นชอบความเป็นสปอร์ต การล่องเรือ การเล่นน้ำ จะดำน้ำทั้งกลางวัน หรือในสภาพแวดล้อมอันมืดมิด ก็ต้องเลือกเป็นเรือนนี้ครับ กับการสำรองพลังงานและความเที่ยงตรงในระดับนี้ ก็ต้อง Grand Seiko เท่านั้น เรือนที่ 5 Lake Suwa รหัส SLGA 021 Evolution 9 Collection ราคาเปิดตัว 354,800 บาท ตัวเรือนขนาด 40 มิลลิเมตร มีความหนา 11.8 มิลลิเมตร ผลิตจาก Stainless Steel สำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ กลไกของเขานั้นเป็น Spring Drive แบบ 5 days มีความแม่นยำในระดับบวกลบ 0.5 วินาทีต่อวัน แล้วก็สำรองพลังงานได้ถึง 120 ชั่วโมง แรงบันดาลใจของนาฬิกาเรือนนี้มาจากช่วงเวลาใกล้รุ่งอรุณของ Lake Suwa Landmark และเขาก็มีการเลือกใช้หน้าปัดที่เป็นโทนสีน้ำเงินฮะที่มีความเข้มขึ้น และผมชอบในเรื่องของผิวสัมผัสที่เปรียบเสมือนดั่งผิวน้ำที่ถูกซัดอย่างแผ่วเบาที่ทะเลสาบสุวะนั่นเอง เรียกว่าเขามีการเล่นมิติของแสงที่ดูลึกลับ ดูสุขุม แล้วก็ดู sophisticate มากๆครับ เรือนนี้เทคนิคการขัดเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ คือมีความสุขุมแต่ทรงพลัง การเล่นแสงของหลักบอกเวลาเนี่ยทำได้ดีมากๆ หน้าปัดก็ดูมีมิตินะครับ อ่านค่าเวลาได้ง่าย ซึ่งสะท้อนถึงการผลิตที่ยากที่จะเลียนแบบ นาฬิกานั้นมีความแข็งแกร่ง แต่มีความเพรียวบาง อ่านค่าเวลาได้อย่างแม่นยำและง่ายดาย ดีไซน์ของเขาดูทรงพลัง แต่สงบนิ่ง ฝาหลังของเขานั้นก็เป็นการเปลือยแบบโชว์กลไกด้วย ส่วนตัวแล้วผมบอกได้เลยว่าผมชื่นชอบเรือนนี้มากที่สุดจากทั้ง 5 เรือนที่ผ่านมาครับ เขามีความ quiet luxury มาก ๆ แบบ if you know you know จริง ๆ ผมถือว่าเรือนนี้เนี่ยเป็น a new design for a new era ของ Grand Seiko เลยก็ว่าได้ครับ เรือนที่ 6 ครับ เรือนนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้ครับ นั่นก็คือ Grand Seiko Blue Lion รหัส SBGB 213 Masterpiece Collection ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 9,266,000 บาท เรือนนี้ครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาในระดับ Ultra Luxury ของจริงครับเพื่อนๆ แล้วก็ยังเป็น Limited Edition อีกด้วย มีเพียงแค่ 8 เรือนในโลก และ 1 เรือนในประเทศไทย เรือนนี้จะเป็นการสลัก Serial Number 8/8 อีกด้วย ซึ่งถือว่าพิเศษสุดจริงๆครับ ตัวเรือนของเขานั้นนะครับ อยู่ที่ขนาด 44.5 มิลลิเมตร ผลิตจากแพลทินัม ประดับเพชรมากถึง 266 เม็ด แล้วก็มี Blue Sapphire ถึง 26 เม็ด ทุกเม็ดนั้นผ่านการคัดเลือกโดยช่างผู้ชำนาญ เพื่อให้ได้สีและก็ขนาดที่มีความใกล้เคียงกันในแต่ละเม็ด หน้าปัดของเขานั้นผลิตมาจาก Blue Mother of Pearl สีสวยมากๆครับ เป็นสีน้ำเงินในแบบฉบับของ Grand Seiko จริงๆ กลไกของเขาก็มาสุดมากๆ เป็น Spring Drive แบบ 8 days ครับเพื่อนๆ ฟังไม่ผิดครับ 8 วัน เขาใช้ 3 กระปุกลาน สามารถสำรองพลังงานได้ยาวนานถึง 192 ชั่วโมง สุดกันไปเลยจริงๆครับ เป็นยานพ่อมากๆสำหรับเรือนนี้ แล้วความแม่นยำของเขานั้นมาในระดับบวกลบ 0.5 วินาทีต่อวัน แรงบันดาลใจแน่นอนว่าได้มาจากสิงโต ซึ่งเป็นราชาแห่งป่า ตัวเรือนนั้นก็ถูกออกแบบให้ดูคล้ายกับอุ้งเท้า แล้วก็กรงเล็บของสิงโตครับ ด้านหลังนั้นเขามีการเปลือย แล้วตรงขอบสะพานทับจักรเนี่ยถูกออกแบบให้มีลักษณะที่คล้ายกับภูเขาฟูจิ ซึ่งมีชื่อเสียงที่สุดของญี่ปุ่น สำหรับเรือนนี้นะครับ ผมต้องใช้คำว่า ดั่งยานพ่อลงจอดที่ Siam paragon จริงๆ เพราะว่าผมเดินมาแล้วทั้งงาน เรือนนี้เนี่ยสยบแทบทุกเรือนในงาน ของจริงสวยมากๆ เพชรนั้นวิ้งมากๆ สายนาฬิกาก็เป็นสายหนังจระเข้ที่ดีมาก บอกแล้วว่านี่คือนาฬิกาในระดับ Ultra Luxury ของจริง มาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้ครอบครองนาฬิกาเรือนนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าผ่านมาครบแล้วทั้ง 6 เรือนที่ผมเลือกมาให้เพื่อนๆชมในปีนี้นะครับ คราวนี้ในช่วงท้ายคลิปผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรอฟังบทสรุปหรือความคิดเห็นจาก MARTINPHU ผมก็เลยเลือกคำถามที่ทุกคนมักถามผมเป็นประจำว่าทำไมถึงจะต้องเลือก Grand Seiko นะครับ ผมสรุปมาให้ 3 ข้อสั้นๆนะจากใจเลย อย่างแรก Grand Seiko เนี่ยถือเป็นแบรนด์ที่มีความเที่ยงตรงที่แบบในระดับที่สูงมากอะเพื่อนๆ คือเขามีความเฉพาะ มีความแตกต่างจากนาฬิกาทั่วไปมากๆ เขามีวัฒนธรรม มีแนวคิด มีปรัชญา มี culture แล้วก็มีเทคนิคของการผลิตนาฬิกาที่ไม่เหมือนใคร หน้าปัดของเขาเนี่ยนะฮะของจริงคือสวยมาก แล้วก็การขัดเงา การตกแต่งตัวเรือนต่างๆเนี่ยในเทคนิคที่เรียกว่าสระสึเนี่ย ผมบอกได้เลยว่านั่นคือเอกลักษณ์ที่เป็นของ Grand Seiko จริงๆ ทำให้ผมมีความรู้สึกว่านาฬิกาเขามีความงดงาม มีความกลมกล่อม มีสุนทรียภาพในแบบฉบับของญี่ปุ่นนะฮะ คือดีตั้งแต่ข้างในจนออกมาสู่ทางด้านนอก อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ผมคิดว่าทำให้หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะสะสมแล้วก็เลือกที่จะสวมใส่ Grand Seiko อย่างที่2ครับ พอ Product ของเขาเนี่ยดีมากๆแล้ว การทำ branding การเล่าเรื่องนะครับ การทำการตลาดก็มีส่วนสำคัญมากๆ และผมคิดว่า Grand Seiko ทั้ง global และ Thailand นะครับทำการตลาดดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกวัน เขามีการเปิดบูติกนะฮะ มีการทำการตลาด มีงานอีเวนต์นะครับ มีการเปิดกลุ่มแฟนคลับในโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็มีการรวมตัวกันของแฟนคลับ มีการเล่นเกมเหมือนแฟนพันธุ์แท้ จะถุง จะกล่อง จะพนักงาน ทุกอย่าง perfect แล้วก็บริการดีมาก มีความรู้เฉพาะทางที่ผมต้องชื่นชมนะครับ ในฐานะที่เป็นคนทำเบื้องหลังของแบรนด์ต่างๆ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่ผมเห็นอนาคต แล้วเห็นถึงการก้าวไปสู่ความเป็น King of Watches จริงๆ เพราะฉะนั้น Grand Seiko ก็เปรียบเสมือนดังยอดพีระมิดครับ ทั้งวิธีคิด กระบวนการการทำงาน มุมมอง วิถี รวมถึงปรัชญาของเขาเนี่ยมีความแน่วแน่มากๆ แล้วก็เป็นของจริงมาก อย่างที่ 3 ครับ สิ่งสุดท้ายเลย ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราเลือกเนี่ย ย่อมสะท้อนตัวเราเสมอ ผมเองเป็นคนที่ชอบของดี แล้วก็เป็นคนที่ชอบของดีมากๆ ในทุกระดับราคา เพื่อนๆคงทราบเป็นอย่างดี แต่ผมเนี่ยไม่ได้ต้องการจะตะโกนไปบอกใครว่าของชิ้นนี้แพงนะ ของชิ้นนี้ดีที่สุดนะ ของชิ้นนี้เป็นแบบระดับท็อปนะ ผมเป็นคนที่มีความสุขกับสิ่งเหล่านั้น แล้วก็เป็นความสุขเล็กๆกับตัวเอง ซึ่งผมเชื่อว่า Grand Seiko เนี่ยเขามีสิ่งเหล่านี้เยอะมาก คือมีความถ่อมตัว แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเป็นนักสู้ มีความกล้า แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้เร่งที่จะต้องประสบความสำเร็จ แต่เขาทำไม่เคยหยุด แล้วก็ไม่เคยหยุดพัฒนาเลย ผมว่าทุกคนที่มีโอกาสครอบครองนาฬิกาของ Grand Seiko เนี่ย ผมว่าทุกคนน่าจะรู้สึกแบบนี้อย่างแน่นอน ขนาดตัวผมเองนะครับ ยังไม่ได้มี Grand Seiko เป็นของส่วนตัวแม้แต่เรือนเดียว แต่ผมแค่ได้มาสัมผัส ได้มาทำคอนเทนต์ แค่นี้เพื่อนๆ ผมก็มีความสุขมากๆแล้ว แล้วลองจินตนาการดูว่าจะมีความสุขขนาดไหน ถ้านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยได้อยู่บนข้อมือของผม และผมเชื่อว่าคนที่เล่น คนที่รักนาฬิกานะครับ จะต้องมีนาฬิกาของ Grand Seiko เนี่ยเก็บไว้ในคอลเลกชันของตัวเองอย่างแน่นอน แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ